ฉันรู้เส้นทางปลอดภัยที่จะออกเดินทางไปยังเกาะมัจฉา แต่เส้นทางนั้นก็ซับซ้อนเกินกว่าจะอธิบายได้ด้วยวาจา พวกท่านก็เลือกเอาเองเถิดว่าจะพาฉันไปด้วย หรือจะออกผจญภัยกันที่ก้นทะเล
หากเส้นทางนั้นมันลี้ลับนัก แล้วเจ้ารู้ได้อย่างไรเล่า
ก็เพราะว่าฉัน ฉันเคยไปที่นั่นกับพ่อมาก่อน
พ่อเจ้าคงเก่งมาก เพราะขนาดชาวประมงยังหวาดกลัว แต่พ่อเจ้าเข้าไปได้
ใช่ พ่อของฉันเป็นคนเก่ง
แล้วทำไมพ่อเจ้า ถึงได้ถูกโจรฆ่าล่ะ
เอาเป็นว่าข้ายอมให้เจ้าไปด้วยก็ได้ แต่เจ้าต้องเชื่อฟังข้าทุกอย่าง ห้ามขัดคำสั่ง
เจ้าค่ะ
แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่ง
ฉันไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องแต่งตัวแบบนี้เลย
ข้าว่าชุดนี้เข้ากับเจ้าดีนะ
ท่านจะบอกว่าฉันเหมาะกับเสื้อผ้าผู้ชายอย่างนั้นหรือ นี่ท่านไม่ได้แกล้งฉันใช่หรือไม่
แต่งตัวแบบนี้มีความทะมัดทะแมงกว่า และไม่เป็นจุดสนใจ พวกเราต้องเดินทางไกล เดินทางไปจับโจร หากเจ้าเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่ม จะกลายเป็นเป้าหมายของพวกมันได้
ก็ให้พวกมันเข้ามาสิ ต่อให้พวกมันพุ่งเป้ามาที่ฉัน ฉันก็ไม่กลายเป็นตัวถ่วงของพวกท่านหรอก ท่านก็เห็นแล้วว่าฉันไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น
จะแกร่งแค่ไหนก็ใช่ว่าจะปลอดภัยเสียเมื่อไหร่ ต่อให้เจ้ายกภูเขาได้ ข้าก็ไม่อยากให้เจ้าไปเสี่ยงหรอกนะอันดา
ท่านนี้เป็นคนดีกว่าที่ฉันคิดเอาไว้มากนะ
เรียบร้อย
งั้นรีบไปกันเถอะ
เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจอยู่ร่วมกัน เหนือพื้นดินใต้บาดาลมันคงไกลกันเกินไป แต่ยัง